ครับผมว่าที่ร้อยตรีภูมิศักดิ์ ขำปูนในอำเภอศรีสงครามนะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตนะครับนำเรียนนะครับ ผมเองมารับราชการในตำแหน่งของนายอำเภอศรีสงครามวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสิบห้า นะครับ ซึ่งก็อยู่มาดำรงตำแหน่งมาเป็นระยะเวลาก็ สามสี่ เดือนนะครับ ถือว่าก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ในอำเภอศรีสงครามในทุกมิตินะครับ ในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่นะครับ ในเรื่องของความมั่นคงการดูแลความเรียบร้อย และก็คุณภาพชีวิต สำหรับในเรื่องของการพัฒนาคุณคุณภาพชีวิตนั้นก็ขอนำเรียนว่าเนื่องจากว่าทางจังหวัดนครพนมโดยท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับ ท่าน วันชัยจันทร์พรนะครับ พร้อมคณะผู้บริหารนะครับ ได้มีนโยบายในการที่จะดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในหลายเรื่องครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการที่จะดูแลเรื่องของการติดตั้งนะครับโถสุขภัณฑ์นะครับ ตามโครงการนครพนมนะครับ ปันสุขลุกนั่งปลอดภัยให้กับผู้สูงวัยนะครับ โดยว่าผู้มีอายุอย่างน้อยก็ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ซึ่ง นโยบายตัวนี้เป็นนโยบายใหม่นะครับ ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ปกติแล้วเนี่ยการการเข้าห้องน้ำนะครับ จะต้อง อาจะลำบากเนื่องจากว่าบางบางพื้นที่หรือบางบ้านบางครัวเรือนเนี่ยมีโถสุขภัณฑ์ที่เป็นนั่งราบนะครับนั่งราบซึ่งการนั่งราบนั้นจะทำให้การลุกนั่งค่อนข้างยากนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่มีปัญหาเรื่องของโรคข้อนะครับ ข้อเข่าเสื่อมหรือแม้กระทั่งอายุมากขึ้นนะครับก็ตามนะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ทางจังหวัดนครพนมโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนมครับท่านวันชัยจันทร์พรเนี่ยได้มีนโยบายนะครับ โดยการเปลี่ยนโถสุขภัณฑ์นะครับจากนั่งราบเป็นลักษณะนั่งนะครับ ซึ่งเป็นโถสุขภัณฑ์ที่สามารถจะช่วยให้ ผู้สูงวัยนะครับ สามารถลุกนั่งได้ปลอดภัยนะครับ ซึ่งในการดำเนินการนั้นดำเนินการทั้ง สิบสอง อำเภอนะครับ แล้วก็หลักการก็คือ ก็ให้พื้นที่ดำเนินการสำรวจนะครับ ในแต่ละตำบลหมู่บ้าน และผู้ที่มีความประสงค์ที่จะ รับโถสุขภัณฑ์นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราในส่วนของ อำเภอสงครามนั้นได้มีการสำรวจนะครับ ยอดทั้งหมดเราในเรามีพื้นที่ทั้งหมดนะครับ เก้าสิบเก้า ตำบลนะครับ ใน หนึ่งร้อยเก้า หมู่บ้านนะครับ ซึ่งเราได้มีการสำรวจแล้วก็ในยอดต่ำสุดเนี่ยเราสำรวจแล้วก็มีความประสงค์ของพี่น้องประชาชนที่อยากได้โถสุขภัณฑ์นะครับ ที่สำหรับนั่งนะครับ ในการที่จะใช้ในส่วนของห้องน้ำที่ในห้องน้ำนะครับ ก็คือ มีทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ชุดนะครับ ซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด รายนี้ก็คือเราได้มีการประสานนะครับให้ท้องถิ่นนะครับ ทุกแห่งนะครับ ซึ่งมีเทศบาลห้าแห่ง แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลห้าแห่งเนี่ยได้ดำเนินการในการจัดเตรียมนะครับ จัดหาโดยที่เราดำเนินการเองนะครับ ไม่ได้ของบมาในส่วนของจังหวัด ซึ่งจังหวัดก็มีงบประมาณในการช่วยเหลือ คือถ้ากรณีที่พื้นที่มีความต้องการโถสุขภัณฑ์เนี่ย จำนวนมาก แล้วก็ไม่เพียงพอเนี่ยก็ขอที่สามารถที่จะขอเพิ่มเติมจากจังหวัดได้ จังหวัดก็จะให้พร้อมทั้งมีอุปกรณ์ในการติดตั้งได้แก่ปูนนะครับ ปูนซีเมนต์นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าอำเภอศรีสงครามเนี่ยเราให้ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ในในแต่ละพื้นที่ซึ่งเป็นเทศบาลนะครับ ห้าแห่งและอบต.
องค์การบริหารส่วนห้าแห่งเนี่ยได้ดำเนินการทั้งหมดนะครับโดยผ่านกระบวนการตามระเบียบกฎหมายของท้องถิ่นนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็ได้มีการจัดซื้อแล้วก็มีการที่จะเตรียมให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดรายในเก้าตำบลนะครับในหนึ่งร้อยเก้าหมู่บ้านซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องขอเรียนว่าก็ยังมีอีกหลายส่วนที่พี่น้องประชาชนยังมีความต้องการจังหวัดเองนะครับก็ได้มีการมอบเพิ่มเติมนะครับโดยในเมื่อวันที่สี่นะครับเสาร์ที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับได้มามอบนะครับโถสุขภัณฑ์นะครับ โดยในส่วนของอำเภอเนี่ยเราได้เตรียมทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดชุดนะครับแต่ว่าเราได้นำมาบางส่วนเนื่องจากว่าเพื่อให้ความสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายนะครับโถสุขภัณฑ์และจังหวัดก็ได้มอบให้เพิ่มเติมอีกสามสิบชุดนะครับฉะนั้นจำนวนเพิ่มเติมสามสิบชุดเนี่ยเราก็จะสำรวจอีกครั้งหนึ่งกับพี่น้องชาวในพื้นที่ว่าใครประสงค์ที่จะได้นะครับต้องการแต่ว่าเนื่องจากว่าก็คิดว่าคงจะไม่เพียงพอเพราะเรามีความประสงค์ของพื้นที่ค่อนข้างมากในเรื่องของโถสุขภัณฑ์นะครับแต่ว่าในในยอดแรกก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดรายเนี้ยนะครับเราได้มีการมอบนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับท่านบรรชัยจันทร์พรได้มามอบให้ครับกับพื้นที่นะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณทางจังหวัดนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมที่ให้ความสำคัญนะครับได้มาเป็นประธานในการมอบโถสุขภัณฑ์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งในตรงนี้ถามว่าโครงการนั้นโครงการนี้นี่ดำเนินการแล้วเนี่ยจะจบไหมไม่จบครับเราเพราะเป้าหมายของจังหวัดมีเป้าหมาย อ่า สองพัน กว่ารายนะครับที่จะดำเนินการแต่ขณะนี้ดำเนินไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย รายนะครับซึ่งยังเหลืออีกประมาณพันกว่าพันนะครับพันกว่าซึ่งก็เป็นหน้าที่ของทางจังหวัดและอำเภอที่จะร่วมกันในการที่จะหา โถสุขภัณฑ์นะครับเพิ่มเติมนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้สูงวัยที่สามารถจะลุกนั่งในการขับถ่ายได้อย่างปลอดภัยนะครับอันนี้ก็ถือเป็นนโยบายที่เราขับเคลื่อนในเบื้องต้นนะครับสำหรับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการตรวจสุขภาพนะครับซึ่งเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับท่านบัญชัยจันทร์พรเนี่ย มีความประสงค์อยากจะให้พี่น้องประชาชนนะครับในทุกอำเภอทุกตำบลหมู่บ้านของจังหวัดนครพนมเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะครับซึ่งก็คือการตรวจสุขภาพเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาหรือในครัวเรือนนะครับพี่น้องชนเนี่ยหลายท่านนะครับก็อาจจะไม่มีการได้ไม่มีการตรวจสุขภาพเลยฉะนั้นพอเกิดอาการป่วยเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาคือการเจ็บป่วยที่รุนแรงหรืออาจจะเสียชีวิตฉะนั้นการตรวจสุขภาพในเบื้องต้นเนี่ยจะสามารถที่จะป้องกันโรคต่างๆที่เกิดขึ้นสำคัญก็คือเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็อยากจะตรวจสุขภาพแต่เนื่องจากว่ามีค่าใช้จ่ายซึ่งอาจจะไม่เพียงพอก็เลยไม่ตรวจฉะนั้นโครงการนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะการตรวจสุขภาพนั้นเราก็ตรวจทุกช่วงวัยนะครับตั้งแต่เด็กหนุ่มสาวแล้วก็ผู้สูงวัยผู้สูงอายุนะครับแต่ว่าในเป้าหมายเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยก็จะพยายามตรวจในส่วนของกลุ่มหนึ่งศูนย์แปดก็คือผู้สูงวัยนะครับเพราะว่าการตรวจในกลุ่มผู้สูงวัยนั้นจะช่วยลดของการเจ็บป่วยที่รุนแรงมากขึ้นแล้วก็สำคัญก็คือสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายกับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเพราะว่าคนที่สูงวัยเนี่ยต้อง โดยทั่วไปแล้วแล้วก็ต้องเข้าใจว่าจะมีการเจ็บป่วยที่ที่ต่อเนื่องแล้วก็ค่อนข้างจะเจ็บป่วยรุนแรงนะครับแล้วก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากฉะนั้นการตรวจลักษณะนี้จะช่วยให้บรรเทาในการแก้ไขปัญหาในการป้องกันโรคของผู้สูงวัยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับโครงการนี้ก็อย่างที่นำเรียนเบื้องต้นว่าไม่ได้มีเป้าหมายการตรวจเฉพาะผู้สูงวัยเราตรวจทุกช่วงวัยนะครับทั้งเด็กคนหนุ่มสาวนะครับแล้วก็ผู้สูงวัยนะครับทั้งหมดนะครับซึ่งในส่วนของอำเภอศรีสงครามเนี่ยโดยทางสาธารณสุขอำเภอนะครับร่วมกับทางโรงพยาบาลศรีสงครามเนี่ยโดยทางโรงพยาบาลศรีสงครามเนี่ยได้จัดงบประมาณนะครับในการที่จะอำนวยการนะครับที่จะ ตรวจให้กับพี่น้องประชาชนเรากำหนดในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยตรวจณที่หอประชุมอำเภอศรีสงครามโดยได้มีอุปกรณ์ในการตรวจนะครับเบื้องต้นนะครับเรื่องของเครื่องเอ็กซเรย์เบื้องต้นที่สามารถนำมาติดตั้งณที่หอประชุมซึ่งการตรวจนั้นจะเป็นการตรวจเบื้องต้นได้แก่การตรวจความดันเบาหวานนะครับแล้วก็ในการให้บริการเรื่องทันตะด้วยฉะนั้นในการตรวจเบื้องต้นเนี่ยก็จะสามารถตรวจสอบว่าคุณเป็นโรคความดันไหมเป็นเบาหวานไหมหรือโรคที่ไม่ใช่โรคเอาโรคติดต่อนะครับแต่เป็นโรคที่เกิดจากการการกินการอยู่ที่ไม่ถูกสุขอนามัยนะครับตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะได้ดำเนินการในการตรวจนะครับซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของอำเภอสงครามนะครับทุกตำบลทุกบ้านได้มาร่วมในการที่จะมาตรวจนะครับเพื่อจะได้ตรวจสอบสุขภาพของพี่น้องประชาชนว่าณปัจจุบันนี้ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงหรือไม่อย่างไรนะครับเราจะได้เตรียมการในการป้องกันและรักษาต่อไปครับอันนี้ก็ขอเป็นนโยบายเบื้องต้นนะครับก็เรื่องที่สามก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับว่า ในการดำเนินการอย่างที่นำเรียนแล้วว่า ตามที่ผมได้มารับตำแหน่งนะครับในอำเภอสงครามในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นผมเองก็พยายามจะขับเคลื่อนในทุกมิตินะครับในเรื่องต่างๆนะครับเรื่องที่สามก็คือเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับโดยในส่วนของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอสงครามนะครับพจอสงครามเนี่ยได้มีการประชุมนะครับร่วมกันในการที่มีส่วนราชการนะครับโดยมีทั้งในส่วนสาธารณสุขตำรวจนะครับฝ่ายปกครองท้องถิ่นนะครับท้องที่นะครับ ก็นำผู้ใหญ่บ้านนะครับที่เป็นกรรมการมาร่วมประชุมร่วมกันแล้วก็ได้มีมตินะครับเราจะขับเคลื่อนนโยบายนะครับในในพื้นที่ของอำเภอสงครามในสามประเด็นนะครับในของปีสองพันสิบหกก็คือเรื่องแรกก็คือการดูแลผู้ป่วยจิตเวชนะครับอันเนื่องมาจากการติดยาเสพติดนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมเองมาอยู่ที่เนี่ยก็ได้รับการข้อ แจ้งจากพี่น้องประชาชนในในทั้งหมดนะครับทั้งเก้าตำบลในหนึ่งร้อยเก้าหมู่บ้านเนี่ยในหลายๆหลายตำบลและหลายบ้านก็คือปัญหาของการที่บุตรหลานติดยาเสพติดนะครับซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกที่แล้วก็ผมเองก็ไปทุกครั้งในในตำบลบ้านนี่ก็จะสอบถามถึงประเด็นเรื่องของผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่มีมากน้อยขนาดไหนบางหมู่บ้านเนี่ยก็มีสะท้อนมาว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ติดยาเสพติดในบ้านเนี่ยประมาณสิบราย ซึ่งในสิบรายนั้นจะแบ่งเป็นสีเขียวนะครับสีแดงนะครับสีส้มสีเขียวคือรุนแรงมากแล้วก็ปานกลางแล้วก็น้อยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยรุนแรงมากก็ค่อนข้างเยอะนะครับในสิบรายเนี่ยมีผู้ป่วยจิตเวชที่รุนแรงประมาณไม่ต่ำกว่า สามสี่ รายถือว่าเยอะนะครับซึ่งอันนี้เป็นปัญหา เพราะบางรายเนี่ยเป็นหลานซึ่งติดอายุประมาณ สามสิบ แต่แล้วก็คุณตาคุณยายอยู่กับคุณตาคุณยาย ซึ่งเกิดอาการจิตจิตเวชก็คือจิตหลอนเนี่ยคุณตาคุณยายอยู่บ้านไม่ได้นะครับ เพราะมีการทำร้ายร่างกาย แล้วก็มีการจับเผาบ้าน ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยของคุณตาคุณยายเป็นต้นนะครับ หรือบางรายก็ครอบครัวนั้นมีบุตรนะครับสอง สองคนนะครับ ก็ปรากฏว่าติดยาเสพติด ฉะนั้นก็เป็นปัญหาที่น่าสะท้อนใจนะครับ น่าเห็นใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะต้องเกิดขึ้นนะครับ ในสังคมของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่เคยคิดนะครับว่าเราจะต้องมาดูแลผู้ป่วยจิตเวชจากการเสพยาเสพติด เพราะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยใน สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้ป่วยจิตเวชลักษณะนี้ไม่มีนะครับ แต่ว่าผลพวงจากการที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดเนี่ยเราต้องมาสร้างเสียเสียงมานะครับในการที่จะต้องจัดเตรียมในการดูแลบำบัดฟื้นฟูกับผู้ติดยาเสพติดนะครับ ในเรื่องของรัฐบาลก็เป็นวาระของชาตินะครับ ที่วันนี้ได้มีการแจ้งโดยผ่านกระทรวงมหาดไทยนะครับ จังหวัดนครพนมก็ได้แจ้งทุกอำเภอนะครับ สิบสอง อำเภอในการเตรียมการในการจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูนะครับ สังคมทางสังคมในการดูแลผู้ป่วยจิตเวช ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นหลักแล้วก็พี่น้องประชาชนในหลายหมู่บ้านก็แจ้งความประสงค์ที่จะนำบุตรหลานที่ติดยาเสพติดและก็ป่วยจิตเวชมาเข้าบำบัด บางรายเนี่ยก็โทรมานะครับ ขออยากจะขอเข้านำบุตรหลานที่ติดยาเสพติดมาเข้าบำบัดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเราต้องดำเนินการ ผมเองก็ได้แจ้งนโยบายกับพื้นที่นะครับ ในส่วนของท้องถิ่นนะครับ แล้วก็กำนันที่บ้านก็คือเรื่องแรกก็คือในกรณีที่มีผู้ติดยาเสพติดนะครับ ก็ขอให้นำมาบำบัดนะครับ อันที่หนึ่งครับ ที่สอง เรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาเนี่ยเน้นย้ำก็คือคุณจะต้องอ่าใหม่ต้องไม่เพิ่มขึ้น หมายความว่าจะต้องไม่มีคนติดยาเสพติดใหม่เกิดขึ้นมาในพื้นที่อย่างเด็ดขาด เพราะว่า เก่าเนี่ยเรารักษาไม่หายนะครับ เพราะมีหน้าที่แค่ประคองไปไม่ให้เกิดปัญหานี้ต่อครอบครัวต่อต่อชุมชน เพราะว่าคนผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยมันอันตราย เพราะบางทีเขาคลุ้มคลั่งขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะทำร้ายหรือก่อก่อเหตุอาชญากรรมที่รุนแรงในพื้นที่นะครับ ซึ่งเราก็ทราบข่าวในสื่อมวลชนนะครับ ที่เป็นคดีเป็นคดีสะเทือนขวัญนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดในพื้นที่นะครับ อันนี้เราก็เน้นย้ำว่าเก่าที่มีอยู่ก็คือคนที่ป่วยจิตเวชนะครับ จากยาเสพติดเนี่ยนำมาบำบัดใหม่ต้องไม่มีการเสพเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ดำเนินการ ส่วนต่อมาคือเรื่องของการปราบปราม อันนี้คือไม่ว่าจะเป็นผู้จำหน่ายรายย่อยก็ตามหรือรายใหญ่ก็ตาม เราก็มีการผนึกกำลังนะครับ ในส่วนของฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจแล้วก็หน่วยงานความมั่นคงนะครับ แล้วก็กำนันผู้บ้านท้องที่นะครับ ในการที่จะสืบสวนนะครับสืบสวนสอบสวนนะครับ ในการหาข้อมูลข่าวสารและดำเนินการปิดล้อมตรวจค้น ในตามยุทธการฟ้าสางที่ฝั่งโขงนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของจังหวัดนครพนมนะครับ ที่เราจะดำเนินการในการปราบปรามอย่างเด็ดขาดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราขอเน้นย้ำนะครับนะก็นำเรียนกับที่ประชุมด้วยในส่วนของกับพี่น้องประชาชน แล้วก็ในส่วนของผู้ผู้ประชาชนนะครับที่รับรับชมนะครับรับฟังในในการนำเสนอในครั้งนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มิติของการพัฒนาเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่ามีหลายมิตินะครับ เรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของสังคม เรื่องคุณภาพชีวิตต่างๆเนี่ยอำเภอนะครับได้มีการขับเคลื่อน เพราะว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ในระยะ เวลาอันใกล้นี้ก็จะมีการเลือกตั้งนะครับสสนะครับคือการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎร ซึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับในการที่เราจะต้องร่วมกันในการที่จะเลือกผู้แทนนะครับที่จะทำหน้าที่ในการดูแลประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับสำคัญก็เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในการที่จะสะท้อนปัญหาและนำปัญหาไปสู่การแก้ไขปัญหาครับในเบื้องต้นขออนุญาตนำเรียนให้กับพี่น้องประชาชนทราบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ